สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นแรง support ให้ช่องของเราขับเคลื่อนเดินหน้าไปด้วยนะคะ เราแนะนำรถเก๋งมือสองให้ทุกท่านได้เลือกชมค่ะ รถเก๋งสวยๆ ราคาจับต้องได้แบบมิตรภาพ ในวันนี้เป็นทรงเดิมๆ ขับขี่สนุก สภาพพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ แบบหน้าหลังเดิมๆค่ะ สีสันรอบคันสวยดูดี ทรงสวยมีเสน่ห์ มีชุดแต่งมาให้รอบคันด้วยค่ะ รถ Ford Fiesta ปี สองพันสิบเอ็ด หนึ่งจุดหก เอส เกียร์ออโต้ เป็นตัวท็อปสุดไม่แก๊สค่ะ ทรงเดิมๆนะคะ หน้าหลังเดิมๆเลยค่ะ สีสวยตลอดทั้งคัน ภาษีปี หกเจ็ด ราคาเงินสด เก้าหมื่นห้าพัน บาท เครื่องดีเดินนิ่ง เดินเรียบ เกียร์ดี ไม่มีปัญหาใช้งานได้ปกติ วิ่งทางไกลได้ ช่วงล่างดีเยี่ยม ล้อแม็กขอบ สิบหก เดิมๆ มีแอร์แบ็กสองลูก มีเครื่องเล่น ซีดี บลูทูธ สีสวยเงางามตลอดทั้งคัน ภายในเบาะสวยฟังก์ชันครบ กระจกไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้า มีระบบเซ็นทรัลล็อก เบาะหนังสภาพดีไม่มีรอยฉีกขาด แอร์เย็น กุญแจรีโมทนะคะ หน้าหลังเดิมสนิทค่ะทุกท่าน เลขไมล์น้อยด้วยนะคะ เพียง แปดหมื่น โลเท่านั้นโดยประมาณค่ะ ด้านหลังมีล้ออะไหล่และอุปกรณ์ช่วยเหลือให้แบบครบครัน รถสวยพร้อมใช้ขนาดนี้นะคะ สนใจไปดูได้อยู่ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ เก้าหมื่นห้าพัน บาท ราคาเงินสดนะคะ สนใจเน้นติดต่อกับผู้ขายโดยตรงและไปดูรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจ เนื่องจากแอดมินเพียงแนะนำให้ชมเบื้องต้นเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า หากแจ้งข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วย ในวันนี้ทางเราขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ